คุณตา มีหยังสิบอก
ครับ ครับ
ส่งเงินไปให้แล้วเด้อ จากที่หนูเฮ็ดงานได้น่ะ
โอ้โธ่ ได้หลายปานใด
คุณตาคิดว่าเท่าใด
บ่ อันหนูได้ทั้งเบิดเท่าใด
เอ้า หนูน่ะได้ 5,000
โอ้ เขาจ้างนั่นอยู่ตัวซั่น เขาจ้างดีอยู่ตัวซั่น โธ่ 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 โธ่
ให้คุณตาเท่าใด
ให้ 1,000 เด้อ ส่งไปให้นะ
ครับผม
โอเคบ่
โธ่ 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 โอเคครับ คือเก่งเลยล่ะแม่
เออ เงินอีหล่าหาเอง ผู้ใดซอยอีหล่า เอ้า
หาเงินหาเอง
คุณตาซอยหนูก็ให้เงินตั๊ว
เออ
ครับ โธ่ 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 คือเก่งเลยว่า
ให้ตาค่าขนมติล่ะ
แม่น
เว้าแป๊บเดียวก็ได้เงินพันน่ะแม่
จ้างดีบ่ล่ะทางนี้
จ้างดี จ้างดี
เออ เป็นตาจ้างดุๆ เนาะคุณตาเนาะ ค่าขนมได้หลายปานนี้
เอ้า บ่จ้างคุณยายนำติ
รอบหน้า
เอารอบหน้าครับผม
โอ้ย เว้าหน่อยเดียวนึงก็ได้ค่าขนมเนาะ คุณตามาดีแท้
จ้างว่า จ้างดีแท้
ประกันชนะ
อีหล่ามีเงิน อีหล่ามีเงินเดือนแล้วตัวที่นี่
เฮ็ดอีกบ่ล่ะคุณตา
อ่ะ
คุณตาอยากเฮ็ดงานอีกบ่ล่ะ
บ่ คุณตาอยากให้คุณยายได้นำแน่
เออ ก็ใช้นำกันนั่นล่ะ เงินคือเก่า
ครับ ครับ
ได้
จ้า
ส่งเงินให้ละเด้อ
จ้า โอเค ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
จ้า แบ่งกันกินกับคุณตาเด้อ
จ้า
ส่งเข้าบัญชีคุณยายนั่นล่ะ
จ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า
จ้า พาคุณตาไปกินอันข้าวผัดปูนะเด้อ รอบหน้าค่อยกินแนวคุณยายมัก
โอ้ สิได้พาไปอยู่ละ มื้อน้าตักหยุดงานก่อน
คือได้ส่งเงินให้คุณตาคุณยาย
เฮ็ดงาน
คือได้ส่งเงินให้คุณตา
เฮ็ดงานเด้ คุณตาก็เฮ็ดงานซอยหนูเฮ็ดเด้
บ่ โอ้ หารสองบ่
คือหารสองแล้วบัดนี้
คือหารสอง
ส่งไป 1,000 แม่น 2,500 ก็ว่าอยู่หารสอง
เออ
เอาเจ๊กแล้ว คุณยายก็ว่ามันหารสอง
ดอกมันมีหลายกว่านี้ก่อน
จ้า คุณยายเว้าหยอกอีหลายซื่อดอก
เป็นหยังเนาะคือหารสอง
ลูกบ้านหนูตื่นมา หนูก็ว่าอยู่หยังหารสองเลย ถึกใจคุณยายเลย
ตื่นยุบเลยติล่ะหารสอง
บ้านหนูก็ว่าอยู่มันหยังหารสอง
เดี๋ยวรอบหน้างานเข้าอีกอะ ก็สิโอนให้ใหม่เด้คุณยาย
จ้า ให้อีหล่ามีงานหลายๆ เด้อ
หาเงินได้หลายกว่าคุณแม่ดิคุณยาย เฮ็ดงานชั่วโมงหนึ่งได้ตั้ง 5,000 โอ้ย
บ่แม่นเฮ็ด 2 นาทีวะ
แม่นเจ้าของนั่งเว้ากับคุณตาซื่อ คุณแม่เป็นคนตัดคลิปตัดหยังล่ะ ปานนั้นว่าบ่ขอบคุณเด้อ เพิ่นว่า
เอาบ่ สิส่งไปให้